ได้เวลามานะมานีแล้วค่ะ
เอ เดินนำหน้าออ่างตามมาผสมกันเป็นเอ เอ เดินนำหน้าออ่างตามมาผสมกันเป็นเอ เออเฮอเธอละเมอเมอเสมอก็มีสระเอ เกอเพอเจอกระเชอเอออย่าเพลอก็มีสระเอ เรามาเรียนคำอามาเรามาเรียนคำสระเอ เรามาเรียนคำอามาเรามาเรียนคำสระเอ เชิญเพลินเกินเนินเดินเปิ่นบังเอิญล้วนเป็นสระเอ เชิญเพลินเกินเนินเดินเปิ่นบังเอิญล้วนเป็นสระเอ เอนั้นมีตัวสะกดออ่างละลดแปลงรูปอีแทนเอนั้นมีตัวสะกดออ่างละลดแปลงรูปอีแทน เรามาเรียนคำอามาเรามาเรียนคำสระเอ เรามาเรียนคำอามาเรามาเรียนคำสระเอ เคยเลยใบเตยเนยเอ่ยเฉยเมยล้วนเป็นสระเอ เคยเลยใบเตยเนยเอ่ยเฉยเมยล้วนเป็นสระเอ เอนั้นแม่เกยสะกดออ่างละลดหายวับหมดเลยเอนั้นแม่เกยสะกดออ่างละลดหายวับหมดเลยเรามาเรียนคำอามาเรามาเรียนคำสระเอ เรามาเรียนคำอามาเรามาเรียนคำสระเอ เทินเทิมและเกิลคำเก่าโบราณล้วนเป็นสระเอ เทินเทิมและเกิลคำเก่าโบราณล้วนเป็นสระเอ เอนั้นมีตัวสะกดออ่างไม่ลดจำไว้ให้ดี เอนั้นมีตัวสะกดออ่างไม่ลดจำไว้ให้ดี เรามาเรียนคำอามาเรามาเรียนคำสระเอ เรามาเรียนคำอามาเรามาเรียนคำสระเอ
วันนี้หน้า107ค่ะ หน้า107อ่านว่าหน้า107หน้านี้ก็จะต่อจากวันศุกร์นะคะ เดี๋ยวเรามาอ่านกันต่อเลย นักเรียนอ่านตามครูก่อนนะคะ ทุกเช้า มานีกับมานะ แปรงฟันแล้วออกกำลังกายเหมือนที่ครูสอนก่อนเข้านอนก็แปรงฟัน ฟันจะได้ขาวสะอาดและยิ้มสวยเหมือนครูไพลินโอ้ ต่อจากวันก่อนก็คือก็อาบน้ำกันนะคะ แล้วก็แปรงฟัน แปรงฟันเสร็จแล้วก็ออกกำลังกายนะ ออกกำลังกายมีหลายแบบลูก วิ่งก็ได้ เดินก็ได้ ก็แล้วแต่นะ บางทีทำงานช่วยพ่อแม่ทำงานก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกายเหมือนกัน แล้วก็ก่อนเข้านอนก็อย่าลืมแปรงฟันนะลูกนะ ไม่งั้นเดี๋ยวหนอนกินฟันฟันผุหมด เดี๋ยวนักเรียนมาอ่านกันอีกครั้งนะลูกนะ ทุกเช้า มานีกับมานะ แปรงฟันแล้วออกกำลังกายเหมือนที่ครูสอน ก่อนเข้านอนก็แปรงฟัน ฟันจะได้ขาวสะอาดและยิ้มสวยเหมือนครูไพลิน ข้างล่างนี่เป็นแบบฝึกอ่านนะลูกนะ เป็นแบบฝึกสำหรับฝึกอ่านคำยากนะคะ คำแรกก็คือจัก จออะจะมะตรีจัก คำที่สองคือขยัน หอยออะนอขยัน อักษรนำถ้าขออักษรสูงนำอักษรต่ำนะคะ เวลาอ่านเราจะใช้หอหีบนำด้วย ดังนั้นจึงอ่านว่าขยันค่ะนักเรียน ส่วนนี้ค่ะเป็นสระเอยอยักษ์สะกด สังเกตไหมคะว่าออ่างจะหายไป เดิมสระเออก็มีสระเอกับออ่าง แต่เมื่อมียอยักษ์สะกดสังเกตไหมคะว่าออ่างหายไปเหลือแต่สระเอค่ะ คำนี้อ่านว่าคอเอยอเคย อ่านว่าเลย อ่านว่าเงย อ่านว่าเนย อ่านว่าเฉย อ่านว่าเสย โอเค อ่านพร้อมครูอีกครั้งค่ะ เคย เลย เงย เนย เฉย เสย อ่านออกนะ ส่วนตัวนี้เป็นสระเอะมีตัวสะกดค่ะตัวนี้คือสระเอนะคะ รอเอวอเร็วมันจะไม่ควบเสียงไม่เร็วนะคะออกเสียงไม่เร็วก็คืออ่านว่าเร็วแต่พอใส่ไม้ไต่คูเป็นสระเอะมีตัวสะกดก็จะอ่านว่าเร็วเสียงก็จะสั้นลงเร็วกับเร็ว ส่วนนี้เลงกับเลง นี่เย็นกับเย็น เป็นกับเป็น เห็นกับเห็น เด็กกับเด็กออกเสียงแตกต่างกันนิดเดียวนะคะ เร็ว เร็ว เลง เล็ง เย็น เย็น เป็น เป็น เห็น เห็น เด็ก เด็ก เสียงมันจะเร็วขึ้นนะคะ เข้าใจนะคะ ฝึกอ่านแล้วก็อัดคลิปส่งคุณครูด้วยนะคะคุณครูอยากรู้ว่านักเรียนอ่านออกไหม โอเคเดี๋ยวไปเรียนเรื่องอื่นกันต่อค่ะ
มาเขียนตามคำบอกกันนะคะ
วันจันทร์ที่ 27 กันยายน พ.ศ. 2564 เขียนแบบฟอร์มรอไว้เลยนะลูก
ก่อนจะเขียนนักเรียนสัญญากับคุณครูก่อนว่าจะไม่แอบดูเฉลยก่อนนะคะ
คำที่หนึ่ง สะอาด สออะสะ ออาดออาดสะอาด คำที่สอง น้ำเย็น นออำนำไม่โทน้ำยอเอะนอเย็นน้ำเย็น คำที่สามทำเฉยทออำทำชอเอยอเฉยทำเฉย คำที่สี่ไม่เคย มอไอไม่ไม่เอกไม่ คอเอยอเคย ไม่เคย คำที่ห้า เป็นเด็กปอเอะนอเป็นดอเอะกอเด็กเป็นเด็ก นี่เป็นเฉลยของวันนี้นะคะ คำที่หนึ่งสะอาดคำนี้ง่ายค่ะออาดออาด คำที่สองน้ำเย็นน้ำนี่ถือว่าง่ายนะคะส่วนคำว่าเย็นสระเอะมีตัวสะกดกลายเป็นไม้ไต่คูค่ะ คำที่สามทำเฉยทำนี่ง่ายค่ะแต่คำว่าเฉยนี่เป็นสระเอยอยักษ์สะกดถ้ายอยักษ์สะกดออ่างของสระเอจะหายไปนะคะ อ่านว่าทำเฉย คำที่4คำว่าไม่ถือว่าง่ายค่ะ ส่วนคำว่าเคยก็เหมือนกับคำว่าเฉยข้างบนนะคะ ก็คือสระเออมีตัวสะกด ถ้ายอยักษ์เป็นตัวสะกดออ่างของสระเออก็หายไปเหมือนกัน ไม่เคยนะคะ ส่วนคำที่5เป็นเด็กนี่ถือว่าเป็นคำยากทั้งสองคำนะคะ เป็นนี้คือสระเอะมีตัวสะกดกลายเป็นไม้ไต่คูเช่นเดียวกับเด็กนะคะ สระเอะมีตัวสะกดก็กลายเป็นไม้ไต่คูเหมือนกัน อ่านว่าเป็นเด็กนะคะ ใครถูกก็กาถูก ใครผิดก็กาผิด แล้วก็แก้คำผิดข้างล่างนะคะ 1 ครั้ง แล้วก็แต่งประโยคกันต่อค่ะ มาแต่งประโยคกันนะคะ คำว่าสะอาด ทำยังไงดีคะ ฉัน ซักผ้าสะอาด ดีไหมคะ หรือว่าฉันแต่งกายสะอาด ฉันฟันขาวสะอาด ยังไงดีคะ เอาฉันฟันขาวสะอาดนะคะ ฉัน ฟัน ปออะ นอฟัน ขาว นักเรียนอยากฟันขาวก็ต้องขยันแปรงฟันนะลูกนะ บางคนฟันแท้ขึ้นแล้วฟันน้ำนมหัก เราต้องแปรงฟันขยันแปรงฟันค่ะ ไม่งั้นฟันแท้ของเราก็จะหักตามนะลูกนะ ฉันฟันขาวสะอาด ถ้าฟันขาวแล้วเราก็จะยิ้มสวยค่ะ เพราะว่าเรายิ้มกันอย่างมั่นใจนั่นเองนะคะ ฉันฟันขาวสะอาด ออา ดออาด โอเค ข้อ1เสร็จ ฉันฟันขาวสะอาด มาดูคำที่2 น้ำเย็น ทำยังไงกับน้ำเย็นดี ฉันชอบดื่มน้ำเย็น ดีไหมคะ โอเค หรือว่า พี่ซื้อน้ำเย็น ฉันเอาน้ำเย็นไปให้พ่อ พ่อชอบดื่มน้ำเย็น เอาพ่อดีกว่า พ่อ อย่าให้ซ้ำกันนะลูก คนขึ้นต้นเนี่ย คนขึ้นต้นนี่เขาเรียกว่าประธานลูก ประธาน คนนี้คือประธาน ข้อความนี้คือประธานนะ ฉันเป็นประธาน ส่วนคำที่สองพ่อเป็นประธาน พ่อชอบดื่มน้ำเย็น ชอบ ชอบชอบ ดื่ม น้ำเขาเรียกว่าดื่มลูกนะ เขาไม่เรียกว่ากิน ถ้ากินนี่ต้องเคี้ยว แต่ถ้าดื่มนี่ก็คือ เรากลืนลงคอได้เลย ไม่ต้องเคี้ยว พ่อชอบดื่มน้ำเย็น ที่จริงแล้วน้ำธรรมดานี่แหละลูกดีที่สุด แต่เดี๋ยวนี้ก็มีตู้เย็น เอาไว้แช่น้ำแข็งน้ำแช่ของสด ไม่ให้เสีย ไม่ให้บูด ไม่ให้เน่า แต่ที่จริงแล้วน้ำธรรมดานี่แหละค่ะ ดีที่สุดแล้ว พ่อชอบดื่มน้ำเย็น พ่อทำงานมาเหนื่อยๆ ได้ดื่มน้ำเย็นก็ชื่นใจลูก เอาต่อไป ทำเฉย ทำยังไงทำเฉยดีคะ พี่ชอบ ยืนทำเฉย พี่ทำเฉยเวลาฉันเรียก พี่ทำเฉยเวลาพ่อสั่งให้ทำงาน โอ้ยาวเกิน พี่ทำเฉย พี่ชอบทำเฉย เอา พี่ ชอบ ชอบชอบ ทำเฉย อ๋อ แม่สั่งงาน สั่งให้ทำงานก็ยืนทำเฉย น่าถูกตีนี่พี่นะ เวลา พ่อแม่ใช้งานก็ต้องรีบไปทำ ไม่ใช่ทำเฉยนะลูกนะ พี่ชอบทำเฉย ถ้าพี่ชอบทำเฉยแสดงว่าพี่เป็นแบบอย่างที่ไม่ดี เราไม่ต้องเอาเบี้ยเยี่ยงอย่างนะลูกนะ โอเค ทีนี้คำว่าไม่เคย ยังไงดี ฉันไม่เคยไปกรุงเทพ เราไม่เคย ฉันไม่เคยไปภูเก็ต ได้ไหม ครูก็ไม่เคยไป ฉัน เอาไม่เอาฉันแล้ว เอาน้องดีกว่า น้องยังไม่เคยไปแน่ๆเลย เพราะน้องยังเล็ก น้อง ยัง ไม่ เคย เอา ไม่เคยไปไหนดีอ่ะ นักเรียนเดี๋ยวเขียนไม่จุ ไม่เคยไป ทะเลดีกว่า น้องแหนมบอกว่าให้ไปทะเลดีกว่า น้องยังไม่เคยไปทะเล เพราะว่าถ้าเขียนกรุงเทพนี่มันจะไม่จุนักเรียน ไม่เคยไปทะเลดีกว่า น้องยังเล็ก ไม่มีใครพาไปเลย โอเค น้องยังไม่เคยไปทะเล โอเค เป็นเด็กยังไงดี เราเป็นเด็ก เราเป็นเด็กดีอ๋อวันนี้พี่เนมมาช่วยแต่งประโยคให้ครูลูก พี่เนมบอกว่า เราจะเป็นเด็กดี โอ้โหแบบดีดีดี พี่เนมนี่ก็ช่วยครูได้เยอะเหมือนกัน เราจะเป็นเด็กดี พี่เนมมาถักเปียให้ครูอยู่นักเรียน แล้วเวลาครูแต่งประโยคแกก็ช่วยนึก เราจะเป็น น้องแหนมก็อยู่ป.1 ด้วยนักเรียน รุ่นเดียวกันเลย น้องแหนมก็ ฝึกอ่านวันละหน้าเหมือนนักเรียนเหมือนกัน แต่นักเรียนบางคน อ่านเก่งกว่าน้องแหนมครูอีก เราจะเป็นเด็กดี โอเค นักเรียนแต่งเอาเองนะลูกนะ ให้ลอกเลียนแบบได้แต่อย่าเขียนเหมือนครูหมดทุกข้อนะลูกนะ เปลี่ยนบ้าง เปลี่ยนคำโน้นคำนี้เป็นของตัวเองนะลูกนะ เลียนแบบเพื่อนทั้งหมดไม่ดี เดี๋ยวจะไม่มีความคิดเป็นของตัวเองนะคะ แล้วก็ถ้าไม่มีความคิดเป็นของตัวเองแล้วนักเรียนก็จะขาดความมั่นใจด้วย และอีกอย่างหนึ่งนักเรียนก็จะเขียนไม่ถูกนะคะ ฝึกเขียนคำเยอะๆ เขียนคำที่ไม่เคยเขียนบ้าง นักเรียนจะเก่งขึ้นนะลูกนะ โอเค เดี๋ยวไปเรื่องอื่นกันต่อ วันนี้พอเท่านี้ ส่วนใครที่ทำเสร็จแล้วให้ถ่ายรูปส่งคุณครูด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวไปเรียนเรื่องอื่นกันต่อ ภาษาไทยวันละคำ วันจันทร์ที่ 27 กันยายน พ.ศ. 2564 เขียนแบบฟอร์มรอไว้เลยนะลูก วันนี้เป็นคำว่าเนยค่ะ นอเอยอเนย สระเออมียอยักษ์สะกด ออ่างจะหายไปค่ะ
ต่อไป สระที่มีตัวสะกดแล้วลดรูป มี สระลดรูป คือ สระที่ประกอบกับคำที่มีตัวสะกดแล้ว รูปสระไม่ปรากฏให้เห็น สระเออ เช่นคำว่า เงย มาจาก งองู ผสมกับสระเออ ยอยักษ์ สะกดว่า งอ เออ ยอ อ่านว่า เงย ดังนั้นเมื่อมีตัวสะกด ออ่างจะไม่มีรูปปรากฏ
สระเอเขียนแบบนี้ นอหนูเขียนแบบนี้ ยอยักษ์เขียนแบบนี้ วันนี้คำว่าเนยเขียนคำว่าเนยก่อน เนย นักเรียนรู้จักเนยไหม เนยเป็นวัสดุที่ใช้ทำขนมฝรั่งลูก เดี๋ยวแจกลูกกันก่อน นอ สระเออค่ะ สระเออของเขาเป็นแบบนี้ ตัวสะกดก็คือยอยักษ์ นอเอยอเนยอ่านว่าเนยค่ะ อ่านว่าเนย เห็นไหมสระเออมียอยักษ์สะกดออ่างก็หายไป นอเอยอเนย แต่งประโยคเลย เนยก็คือเป็นวัสดุที่ใช้ในการทำขนมฝรั่งแสดงว่าจะต้องอยู่ในขนมคุกกี้ขนมเค้กใช่ไหมลูก แต่งประโยคว่า แม่ซื้อเนยมาทำขนมปังดีไหม ฉันชอบกินขนมอบเนยโอเคได้ ฉัน ชอบ กิน ขนมเขียนเป็นเนี่ย ขอนอ โอมอสระโอไม่ต้องใส่ ขอนอโอมอขนมอบ ขนมอบต้องใช้เครื่องอบ ขนมอบเนย เครื่องอบ เนย โอเคฉันชอบกินขนมอบเนย โอเค ทีนี้ของนักเรียนนั้นลองแต่งเอาเองนะลูกนะ ใครแต่งเสร็จแล้วก็อย่าลืมถ่ายรูปส่งคุณครูนะคะ คุณครูมีเท่านี้นะคะวันนี้ สวัสดีค่ะ